สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมดอกลำโพงที่หลายท่านถามว่าลำโพงบนรถแห่ลำโพงบนที่เขาใช้ทั่วไปวันนี้เรานำเสนอตัวใหม่ล่าสุดนำลำโพงที่ลูกค้าสั่งจองใหม่รุ่นรูปแบบใหม่กับซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากบริษัทไอบ้าครับวันนี้นำมาให้ลูกค้าได้ชมกันวันนี้สดๆกันครับบริเวณหน้าท้ายรถลูกค้าครับวันนี้กับลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับตัวนี้ร้อยห้านิ้วครับตัวนี้แม่เหล็กสองร้อยสองก้อนครับตัวนี้แม่เหล็กสองก้อน ตัวนี้ครับสองร้อยแปดสิบนะตัวนี้เนาะ สองร้อยแปดสิบสองก้อนครับตัวนี้เนี่ยขนาดแล้วก็มีหกเหลี่ยมรัดไว้ครับตัวนี้เรามาดูต้องอาจารย์ซามมาช่วยยกหน่อยเพราะมันหนักครับมันหนักจริงครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับโอ้ยแปดโอห์มครับตัวนี้แปดโอห์ม นี่ครับ เรามาดูกันครับนี่ครับสำหรับท่านที่ชอบเล่นโหดๆนะฮะสำหรับท่านที่เล่นชอบสายโหด นี่นะครับ ลำโพงไอบ้าโอ้โหหนักครับแม่เหล็กสองก้อนตัวนี้ครับ นี่ครับ ชอบเล่นหนักๆเล่นแรงๆครับเบียดหนักไหมครับนี่ลองยกดูครับจะลองเบียดหนักไม่หนักนะวันนี้เอาจ้าชากลับหัวนะครับนี่เอามาดูสไปเดอร์กันนะดูสไปเดอร์เลยสไปเดอร์ตัวนี้ดูครับนี่ ชอบอัดแรงๆครับตัวนี้ที่ล็อกสไปเดอร์ให้ แข็งแรงทนทานครับตัวนี้มีน็อตหกเหลี่ยมครับน็อตตัวนี้เนื้อผ้าก้อนนี้ฮะ บอกเลยว่าคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบบครับตัวนี้ แต่ก่อนมันจะเป็นอ่าไว้ห้านิ้ว แม่เหล็กหนึ่งก้อนสองร้อยแปดสิบครับแต่วันนี้เราใส่สองก้อนเข้าไปอ่ะอาจารย์ กลับหัวหน่อย ใส่สองร้อยห้าสิบสองก้อนเนาะตัวนี้เนาะน่าใช่เนาะ น่าสองร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เรามาดูสเปคกันครับนี่ นี่ครับตัวนี้นะครับ เรามาดู ลูกค้าใส่กันบ้างครับตัวนี้ดูสเปคครับดูสเปค เนี่ยความถี่ ดี บี ต่างๆครับที่ชอบ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ครับนี่ แม่เหล็กร้อยยี่สิบห้ามิลนะครับ ก็ไว้คอไว้คอร้อยยี่สิบห้า ไว้ห้านิ้วตัวนี้ นะครับสเปคอุปกรณ์ต่างๆ น่าจะเป็นแม่เหล็กอ่าประมาณ ตัวนี้น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบครับตัวนี้แม่เหล็กสองก้อน สองร้อยห้าสิบสองก้อนครับตัวนี้นะฮะ พันห้าร้อยวัตต์นะครับนี่ดูคุณภาพดูสเปคอุปกรณ์ต่างๆโครงสร้างเนี่ยเพื่อท่านที่ชอบอัดแรงๆนะครับ นี่นะรอลูกค้ามารับนี่ครับ
นี่นี่ของแถมให้บ่
เนี่ยมีของแถมให้ นี่กำลังอัปเดตเข้ามาตัวนี้ครับกำลังให้ลูกค้าเนี่ย เอามาสัมภาษณ์ลูกค้าแล้ววันนี้
โอ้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 ครับผมครับผม
นี่สัมภาษณ์ครับนี่ครับ
โอ้ยมาเป็นหาลู่หาล่าแห้งแล้วครับรุ่นนี้ครับ
นี่ครับนี่อาจารย์ที่ชอบอัดแรงๆครับตัวนี้ครับ
ครับ สุดยอด
ฟัง ครับฟังแล้วก็ ชอบเลยไหมครับ
โอ้ยมันแน่นอนครับมาฟังตัวนี้จอดรถอยู่ไกลๆก็พอแห้งแล้วนี่
ครับ นี่ครับอาจารย์ฟังจากรถแห่ไหมครับ
แม่นครับผม
ตัวนี้ในรถแห่นี้ใช้มาประมาณสามปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
สามปียังไม่มีอาการไหนครับเกิดขึ้นเราใช้ปีที่ตอนนี้ปีนี้ปีที่สี่ครับสำหรับลำโพงอ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้านิ้วครับตัวนี้ ครับราคาแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทถูกไหมอาจารย์ถูกอยู่
ครับผมครับผมครับผม
ถือว่าคุ้มรับราคานี้แม่เหล็กสองก้อนตัวนี้
หายากครับราคานี้
ครับเอาอัดเลยครับอัด
ถูกใจถูกใจใช่เลยครับ
ครับเอาโอเคครับอาจารย์รับไปครับวันนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม ไอ้บ้านหน้าโนนน้อยว่าลิ้นนี่แหละครับผม
วารินครับวารินที่วารินชำราบนะครับอ่ะก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ ยูเทิร์นพอดีครับ
มีมีชื่อเครื่องเสียงครับชื่อเครื่องเสียง
เสรีเศร้าครับผม
เซรีซาวครับทีมงานเซรีซาววารินชำราบครับ
ทีมงานเสรีเศร้าครับ
นี่ครับเอาอาจารย์ไป test ดูครับตัวนี้
ครับผมครับผม
อัดเลยครับครั้งละสิบสองใบครับยี่สิบเอ็ดนิ้วอัดแน่นๆครับตัวนี้
แท่นแท่นแท่นเดทสูตรไหมเอาไปเทสเบิ้งนะครับ
test เลยตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มก็ฟังรถแห่นี้ถูกใจเลยครับฟังในรถแห่ใช้มาปีที่สามครับที่รถแห่ก็ยังปกติทุกอย่างครับระบบดอก
เอาอายกล้องมาเนี่ยอาจารย์ที่เส้นเลยครับผมมาเนี่ยครับผมเอา
ครับอ่ะ เอาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับลำโพงเซตนี้ ห้าพันห้าร้อย บาท ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ ห้า นิ้วครับจากบริษัทไอบ้าครับตัวนี้ท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็มาฟังที่บนรถแห่ได้ครับรถแห่
โอ้ยสุดยอดแล้วครับรถแฮด
ครับ นะครับ
อาจารย์เบ้าไกลครับ
ครับที่เด็ดเมืองอุบลนะครับอุบลมิวสิคซาวด์ครับเราใช้มาก็ปีที่สามปีนี้ปีที่สี่ครับดอกลำโพงยังใช้ผลิตภัณฑ์ของไอบ้าอยู่หรือว่าท่านไหนที่อยากใช้เป็นรุ่นอื่นที่อยากใช้เป็นก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อยู่ที่ร้านเราขายทุกรุ่นทุกบริษัทที่สั่งจองได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับฝากด้วยกันแล้วกันไอบ้านะครับลำโพงไอบ้าไว้ห้านิ้วนะครับแม่เหล็กสองก้อนครับตัวนี้ล็อกแบบแน่นๆครับตัวนี้นี่ฮะ แน่นๆด้วยน็อตหกเหลี่ยมกันเลื่อนกันกระแทกไม่มีเคลื่อนแน่นอนสำหรับแม่เหล็กนะตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทสนใจก็สั่งจองได้ตามโปรโมชั่นที่อุบลราชธานีครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอดอาจารย์ ตัวไหน